สวัสดีครับคุณม่อนและผู้ชมรายการครับ
สำหรับในเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ไปโดนแนวต้านแล้วก็ถอยกลับมา2 รอบแล้ว
ต้องบอกว่า ครับ
1366 ตรงนี้นะคะคุณปรินมองว่าแข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งยังไงต่อคะ
ครับ คงต้องบอกว่าถ้าในช่วงสั้นเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยคงยังเผชิญแนวต้านสำคัญอยู่บริเวณนี้สังเกตดูนะครับเป็นวันที่2อาการก็คือขึ้นไปชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,366 ยังเป็นตัวเลขอาถรรพ์อยู่นะครับแล้วก็พอไม่ผ่านแนวนี้ก็รู้สึกเหมือนจะลดต่ำลงมากว่า
ค่ะ <laughs>
1,360 2 วันแล้วนะครับอาการที่เราเห็นแต่อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกันพอลงมาถึงแนวหนึ่งก็จะมีนักลงทุนสนใจ
ค่ะ ค่ะ ตีกลับ ค่ะ
พร้อมที่จะซื้อกลับเราจะเห็นราคาหุ้นหรือว่าดัชนีตลาดเนี่ยฟื้นกลับในลักษณะ V shape เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นลักษณะของความผันผวนหรือการแกว่งตัวของดัชนีในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนจับจังหวะดีๆ
ค่ะ
ผมว่าเล่นได้นะ <laughs> ครับ
<laughs> ได้หลายรอบเลยวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ลงเป็นหนัก10จุดนะคะแล้วก็ตีเด้งกลับมา
หนัก หนักก็หนักทีเดียวนะครับครับขึ้นหนักเหมือนกัน
ขึ้นก็ขึ้นหนัก <laughs> ค่ะค่ะ
ครับ
จังหวะแบบนี้ถ้าคนเข้าจังหวะถูกก็ได้ผลตอบแทนที่นับว่า
ครับ
มากที่สุดวันนี้ work ขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ Workpoint ของคุณปริน
อ๋อครับ แต่ตัวที่อาจจะบอกว่าน่าผิดหวัง
วิ่ง ค่ะ
ก็จะเป็นตัวสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะไทยคม
ไทยคมนะครับ
ว่ายังไงตัวนี้ค่ะ
story นิดหนึ่งนะครับก็เข้าใจว่าเป็นผลมาจากการที่
ค่ะ
โบรกเกอร์บางแห่ง ได้ออกมา ในบทวิเคราะห์ทำนองว่าการที่เขาตัวไทยคมเนี่ยยังไม่สามารถเซ็นสัญญา ดาวเทียม
ค่ะ
นะครับอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยกับอินเดียกับลูกค้าที่
คือยกเลิกหรือว่าเลื่อนไปคะ
ไม่ใช่ยกเลิกนะครับเดี๋ยวต้องอธิบายในดีเลยมีโอกาสที่จะพูดตรงนี้จะได้อธิบายชัดเจนก็คือ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่การยกเลิกถ้ายกเลิกหมายความว่าเขาทำสัญญากันมาแล้วแล้วเลิกใช้บริการอันนั้นเป็นกรณีที่เลวร้ายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าผมมองแต่กรณีนี้เหมือนกับว่าเป็นช่วงของการเจรจาหาลูกค้า
ค่ะ
ใหม่เข้ามาและทีนี้ในระหว่างเจรจาเนี่ยคงถ้าเผื่อมาออกข่าวอะไรเงี้ยมันก็พูดไปได้เรื่อยๆอ่ะตราบใดที่ยังไม่เซ็นสัญญากับลูกค้านะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นเดี๋ยวเหมือนเป็นโรคอะไรนะลักกระปิดลักกระเปิดอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งก็อาจจะบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะเข้ามาอีกวันหนึ่งอาจจะบอกว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญาก็ยังไม่แน่นอน
ค่ะ อืม อืม
อาการของไทยคมตอนนี้
ค่ะ
ราคาหุ้นที่ถูกผลกระทบวันนี้น่าจะเป็นลักษณะนี้ก็คือทำนองว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญากับลูกค้าอินเดียซึ่งเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายที่คาดว่าน่าจะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่เอาไปพูดได้นะครับจะมองในมุมบวกมุมลบก็ได้นะเรื่องลักษณะทำนองนี้
ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ออกบทวิเคราะห์ว่าอาจจะ
ครับ อาจจะ
แต่ว่า อ่า
ยังไม่สามารถเซ็นสัญญานั้นอาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนความเสี่ยง
ค่ะ ทุบหุ้นเอาของหรือเปล่าคะ
ก็เป็นได้ <laughs> ถ้ามอง
เพราะทุบกันหนักเลยนะวันนี้ไทยคม
ครับถ้ามองในแง่นั้น แต่ว่าถ้าคนจะมองในแง่บวกก็บอกว่าอ้าวมันก็ยังไม่จำเป็น
จาก ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังมีเวลาในการเจรจา
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้วันไหนก็ได้ ถ้าได้เนี่ย มันก็จะเป็นตัวบวก
ดีดกลับขึ้นมา
<laughs> ใช่ครับ
ก็อย่าเพิ่งตกใจใช่ไหมคะ
ครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็คือขึ้นกับนักลงทุนในตลาดแล้วว่าจะมองในมุมไหน อย่างที่เขาบอกว่าน้ำครึ่งแก้วอ่ะ
ค่ะ
จะมองว่าอีกครึ่งหนึ่งเต็ม
อืมอืม
หรือบางคนก็บอกว่าโอ้ยังไม่เต็มเลยอีกต้องครึ่งหนึ่งอะไรแล้วแต่จะพูด <laughs> ครับ
อืม ค่ะค่ะก็ต้องเสี่ยงกันว่าเสี่ยงมองขึ้นหรือมองลง
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของพื้นฐานแล้วราคาเป้าหมายพื้นฐานของเขาคืออะไรคะสำหรับตัวไทยคมนะคะ
ทำนองนั้น จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในมุมที่เคยให้ในสัปดาห์ก่อนก็คือ
ค่ะ
target price ที่ 27 เนี่ยก็เป็นราคาที่ถือว่ากลางๆนะ
ค่ะ
ไม่ได้ bullish หรือ
อ๋อ
bearish อะไร
อ๋อค่ะ
คือในทำนองว่า ด้วยความเป็นไปได้ของธุรกิจที่มีอยู่ในปัจจุบัน บวกกับโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือรวมถึงการยิงดาวเทียมไทยคม
เยอะ อืม
6 ในอนาคตก็คือปีหน้า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะผลักดันให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ทีนี้ถ้าในระยะสั้นก็อย่างที่บอกขึ้นกับว่าจะเอาประเด็นนี้มาเล่น
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
หรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการยิงดาวเทียมไทยคม
อืมอืม
6 ในปีหน้า ซึ่งในระหว่างทางตรงนี้จะแฝงไปด้วยความผันผวนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะบางคนไปบอกว่ายิงดาวเทียมตั้งปีหน้ายังมีความไม่แน่นอน ก็จะมาเป็นประเด็นลบก็ได้ แต่
วันนี้มีขายออกมา36ล้านหุ้นแล้วก็ซื้อ26ล้านหุ้น
ครับ ครับก็
มีแรงซื้อเข้ามาอยู่
ครับจริงๆ story ที่เป็นบวกยังมีหนุนนะอย่างที่พูดในสัปดาห์ก่อนก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประกอบการในไตรมาส 4ซึ่งเดี๋ยวเรารอดูกันอีกไม่นานแล้วนะครับก็ใกล้จะจบไตรมาสก็เชื่อว่าเขาก็จะมีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างที่บอก M-Phone ซึ่งเป็นตัว
อืม อื ม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
บริษัทย่อยของเขาที่ขาดทุน
ค่ะ
ในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่อยู่ในงบการเงินของไทยคมละ
อืม
แล้วก็หลังประกาศผลประกอบการสำหรับปี 55 เนี้ยก็จะมีเรื่องของการจ่ายเงินปันผลเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ในรอบหลายปีของไทยคม
ของไทยคมอ๋อค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวบวกนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าจะชั่งน้ำหนักกันว่าจะเอาประเด็นไหนมาเล่นนะครับ
ค่ะค่ะก็เป็นหุ้นในกลุ่มของเทมาเซกหมดเลยนะคะ
ครับ อ๋อครับ
อินทัสแอดวานซ์แล้วก็ตัวไทยคมด้วยนะคะ
ครับ ครับถูกครับ
อืม
อันนี้ก็พูดให้ฟังว่าอย่างนี้นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหุ้นในลักษณะนี้ที่บอกเน้นเป็นแนวของการเก็งกำไรทีนี้ผมอยากจะเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
warning ในการออกอากาศนี้นิดหนึ่งเพราะว่าถ้าสไตล์ของการออกอากาศว่าเป็นลักษณะหุ้นเก็งกำไรเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะคุยกันได้ทุกวัน
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังในการลงทุนนิดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าจังหวะเนี่ยมันมีลักษณะความผันผวนเกิดขึ้นเราควรจะมีกลยุทธ์ล่วงหน้า ว่าเป็นยังไงตรงนี้เราจะมีการขายออกไปบ้างไหมอะไรอย่างเนี้ยถ้าราคาหลุดตรงนี้ตรงนี้อะไรทำนองนั้น
อืม
หรือว่า ถ้าเผื่อตรงถึงจุดที่ควรซื้อจะต้องซื้อ เพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับก็อยากให้มีกติกาไว้ในใจกันด้วยมันไม่เหมือนตัวหุ้นพื้นฐานที่เคยแนะนำมาเป็นเวลานานอะไรอย่างนั้นพวกนั้นน่ะถือไปก็ยังไม่เห็นน่ากังวลอย่างเช่น CPALL ก็ที่พูดในสัปดาห์ก่อนเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ 46แล้วมั้งคะวันนี้ 46.25 ไฮสุดของเขา
นะครับ ใช่ครับ ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้
ตัวนี้พื้นฐานเท่าไหร่นะที่คุณปรินให้
51 บาทครับ
51บาท 46 47 8 19 51
ครับที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้นะสำหรับแล้วสัปดาห์นี้ก็แนะนำตัวไหนต่อคะ
สัปดาห์นี้อยากจะให้หันกลับมาดูหุ้นพื้นฐานดี
ค่ะ
ที่ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ไปแตะกับเขามากแต่ก็ยังอยู่ในหมวดของพื้นฐานดีก็คือ3ตัวที่ชอบในอดีตก็ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
CPF CPALL TUF นะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ CPF เนี่ยอยากให้จับตามองนิดนึงนะครับเราเชื่อว่าผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
4 ของเขาจะออกมาในลักษณะที่ ก็ยังไม่ได้แตกต่างจากไตรมาส 2 3 สักเท่าไหร่ก็คือคงความที่ไม่ค่อยดีหรอกนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปีหน้าคือปี 56 จะเห็นผลประกอบการที่ ก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะว่าความที่ไตรมาส
อืม
2 3 4 ของปีนี้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
มันจะกลายเป็นฐานเปรียบเทียบที่ต่ำสำหรับปีหน้า
อืม ค่ะ
สตอรี่แบบนี้น่าเล่นนะครับสำหรับ
ค่ะ
ตัว CPF นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับตัวเลือกในการลงทุนปีหน้าผมคิดว่าใครนึกไม่ออกเนี่ยพยายามนึกถึง
อืม ค่ะ
CPF ไว้ก็ดี
ค่ะ CPF นะคะราคาพื้นฐานคะ
ครับ ราคาพื้นฐานตอนนี้เราอาจจะ conservative นิดหนึ่งที่ 40 บาท
ค่ะ
40 สตางค์
อ๋อตอน
แต่มีโอกาสที่ในปีหน้าอาจจะต้องปรับขึ้นก็ได้
ค่ะ เอ่อ
นะครับ
ค่ะค่ะตอนนี้
เพราะเราคิดว่า
40บาท
ธุรกิจไก่กับหมูของเขาเนี่ยแสดงการพลิกฟื้นละในเดือนพฤศจิกายนธันวา
อัพอีก ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเป็นตัวที่ฉุดผลการดำเนินงานในรอบหลายเดือนของ CPF ในปี
ค่ะ ค่ะ
55 นี้
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ3ตัวหลัก
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ